สวัสดีค่ะ กระเป๋าจาก usa ค่ะ กลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะ กับการแนะนำสินค้าพร้อมส่ง วันนี้มีอะไรมาฝากกันค่ะ เป็นผ้าพันคอนะคะ จากแบรนด์ Michael Kors สี caramel gold สวยมากค่ะเอ่อก็ไก่ล้านตัวเลย ส่วนตัวเออมองว่ามันดูหรูหรา สาวๆ คนไหนที่อยากได้ ผ้าพันคอ ผ้าคลุมไหล่ไปใช้งานในออฟฟิศก็ทักทายกันมาได้นะคะ ผ้าพันคอเป็นสินค้าชนิดหนึ่งที่บ้านเราเนี่ยไม่ค่อยนิยมเนื่องจากเมืองไทยเป็นอากาศร้อน เราใช้ผ้าพันคอกันน้อยมากๆ ไม่ว่าจะผ้าพันคอหรือผ้าคลุมไหล่นะคะ นอกจากเออเรามี plan จะไปเที่ยว ต่างประเทศ ซึ่งถ้าบ้านเราเนี่ยทางภาคเหนืออาจจะเจอบ้างอากาศหนาว เราถึงจะได้ใช้ เรียกว่ามันเป็นสินค้าชิ้นหนึ่งที่ไม่ค่อยได้รับความนิยมในบ้านเราเนื่องจากว่า สภาพอากาศมันไม่ได้อำนวย ส่วนตัว คลุมไหล่ผ้าคลุมไหล่ ผืนนี้นะคะจาก Michael Kors หรือ mk เนี่ย สีอะไรสีคาเม caramel gold เพียจะพูดผิดเป็น camera gold อยู่เรื่อยเลยค่ะ เป็นสีคาราเมลคือสีน้ำตาล ทอง มีตัวอักษรโลโก้ mk อยู่ทั้งผืนนะคะ มีขนาดเท่าไหร่ ความกว้างจากซ้ายไปขวาก็จะอยู่ที่ประมาณสัก ห้าสิบ ส่วนความยาวจากบนลงล่างเนี่ยประมาณสัก สอง เมตร ถือว่าเป็นผ้าพันคอผืนหนึ่ง ที่ใหญ่ สามารถใช้คลุมไหล่ได้ เราจะมีผ้าพันคอมีหลายไซส์นะคะ บางบางบางไซส์ก็แค่ตกแต่ง พันคอนิดหน่อย หรือว่าใช้ ตกแต่งกระเป๋า แต่ว่าใบนี้นี่คือผ้าคลุมไหล่จริงๆ มันสามารถใช้งานได้ ส่วนตัวที่พี่แฮมมองนะคะ อยากให้ทุกคน เห็นของจริง มันให้ความรู้สึก สวย แล้วก็ดูหรู เพราะว่าอย่างที่บอกค่ะ สีน้ำตาลตัดกับสีทองสวยมาก สาวๆ ถ้าสนใจอยากได้หรือขอข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ ทักทายกันมาได้จริงๆ แล้วอยากจะออฟฟิศให้เห็นนะคะ แต่ว่าอย่างที่ อธิบายอะค่ะ ผ้าพันคอบางทีเราใช้งานจริงๆ เราก็ไม่อยากจะใช้ต่อจากใคร เดี๋ยวคลิปหน้าพี่แอมมีผ้าพันคอลวดลายอื่นๆ แบรนด์อื่นๆ มาแนะนำให้รู้จักกันอีกนะคะ ซื้อที่ใช่ ใช้ที่ชอบจะย้ำกับทุกคนเสมอ ฝากไว้ด้วยนะคะ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งรับการแจ้งเตือน จะได้ไม่พลาดข่าวสาร เดี๋ยวคลิปหน้ามาดูกันค่ะ ว่าเป็นผ้าพันคอจากแบรนด์อะไร ขอบคุณสำหรับการรับชมและติดตามค่ะ